ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆ ประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ และไพ่โรแมนติกทาลอตประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2564 ของชาวราศีเมถุนได้แก่ Temperance, Nine of Swords, Ten of Pentacles, Seven of Cups, Five of Cups, Nine of Swords, Ace of Pentacles, The Empress, Nine of Wands, The Devil, and Two of Swords.
ราศีเมถุนคะ คุณคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ หากริจะมีความรักต้องมีสติสัมปชัญญะ เพื่อเผชิญปัญหาที่จะเกิดขึ้น อย่าคิดว่าความรักคือน้ำผึ้งหอมหวานอย่างเดียว ควรเผื่อใจไว้บ้าง บางทีความรักอาจเป็นยาพิษก็ได้ และไพ่โรแมนติกทาโรต์มาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน เรื่องมีอยู่ว่า ราศีเมถุนบางคนเฝ้าถามใจตัวเองว่า ความรักครั้งนี้หรือคนคนนี้ทำไมคุณต้องทุ่มเทมากมายขนาดนี้ การทุ่มเทให้กับความรัก และการทุ่มเทให้กับคนรักของชาวราศีเมถุนบางคน มากมายแค่ไหน อธิบายด้วยไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้ชาวราศีเมถุนบางคน ได้เจอคนรักที่ยึดมั่นถือมั่นทิฐิสูงปี๊ด อีกทั้งยังมีพฤติกรรม dark side ด้านมืด ทำร้ายคนใกล้ชิดอยู่เสมอ และคุณก็เป็นคนใกล้ชิดเขา จึงต้องมาคอยรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของเขาอยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะทักท้วงให้เขาลดลาวาศอก แคร์ความรู้สึกคุณบ้าง อย่าได้แสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืด ทำร้ายจิตใจคุณนักเลย แต่เป็นเพราะเขายึดมั่นถือมั่นในทิฐิ มีอีโก้สูงปี๊ด จึงทำให้เขาไม่เคยลดลาวาศอกให้คุณเลย มิหนำซ้ำ เขายังพูดให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอีกว่า คุณต้องทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดเขาให้ได้ เพราะเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยดั้งเดิม และคุณก็ไม่มีอิทธิพลมากพอที่จะทำให้เขายอมเปลี่ยนแปลง หากในวันนี้ชาวราศีเมถุนบางคน ต้องทนชอกช้ำระกำใจ ที่ต้องเป็นฝ่ายรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก จึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา หรือการที่คุณรักคนคนนี้ คือการต้องมาชดใช้เวรกรรมให้กับเขาดีๆนี่เอง ในวันนี้แม้ว่าคุณจะยังไม่ร้างลาเลิกลา ยังคงคบกันอยู่ แต่หัวใจของคุณอ้างว้างเหลือเกิน เพราะว่าคุณไม่ได้รับความรักจากเขาเลย ทุกวันนี้มีเขาก็เหมือนไม่มี ไม่เลิกก็เหมือนเลิก ดังนั้นทุกวันนี้การประคับประคองความรักให้เดินหน้าต่อไป คือตัวคุณนี่แหละที่เป็นฝ่ายยอมเขาทุกอย่าง บางครั้งคุณก็ถามใจตัวเองว่า เหตุที่ยังคงประคับประคองความรักไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเรายังมีความรักต่อกัน หรือว่าเป็นเพราะคุณที่มีความอดทนกับเขาขั้นเทพ ถ้าหากว่าสักวันหนึ่ง คุณทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดเขาไม่ไหวแล้ว วันนั้นคงเป็นวันจบสิ้นความสัมพันธ์กันแน่ๆ และทำให้คุณลังเลใจว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ระหว่างทนอยู่กับเขาต่อไป หรือว่าพอแล้ว จบสิ้นความสัมพันธ์ให้เด็ดขาด ในตอนนี้คุณยังสับสน ยังคิดไม่ตกค่ะ ว่าจะเลือกเส้นทางไหน และทุกวันนี้เมื่อความรักมีปัญหา หากว่าปัญหาเกี่ยวข้อง เรื่องมือที่สามรักสามเศร้า พอคิดขึ้นมาคุณก็เจ็บปวดเสียใจทุกครั้ง ถ้าหากว่าคุณถามเขาได้ คุณก็คงจะเอ่ยถามเขาเป็นร้อยครั้งพันครั้งว่าทำกับคุณได้ยังไง เขาทำกับคุณได้ยังไง ใจเขาทำด้วยอะไร ถึงได้ทำร้ายจิตใจคุณได้ลงคอ มือที่สามวิเศษอะไรนักหนา เขาถึงเห็นคุณค่ามือที่สามมากกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่า โดยอธิบายด้วยไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพผู้ชายคนหนึ่งกำลังสวมสร้อยให้กับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้า และผู้หญิงคนนี้หัวเราะล่า อากัปกิริยาของคนที่ได้รับสร้อยเส้นใหม่ ออกอาการแสดงความสุขออกนอกหน้านอกตา หากว่าชาวราศีเมถุนเป็นผู้หญิงที่ได้รับสร้อยเส้นใหม่คนนี้ คงไม่ได้มาเจอคลิปวิดีโออาจารย์หรอกนะคะ อาจารย์เกรงว่าชาวราศีเมถุน คุณจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ยืนอยู่หลังผู้ชาย เอาพัดปิดปากไว้ เห็นภาพบาดตาบาดใจ อยากจะร้องออกมาดังๆ ก็ร้องไม่ได้ เพราะเดี๋ยวสองคนนี้จะรู้ว่าสะกดรอยตามมา ได้แต่ยืนมองดูด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ น้อยใจเป็นที่สุด ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ผู้ที่อยู่ในสถานะเป็นตัวจริง สมควรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับไม่ได้อะไรเลย ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในสถานะใดๆทั้งสิ้น แต่กลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างแทน อุปมาอุปไมยเปรียบดังชีวิตรักของชาวราศีเมถุนบางคน คุณรู้สึกว่าในตอนนี้ คุณไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตคนรักอีกแล้ว หากไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้า ก็หมายถึงว่าคนรักเข้าไปทุ่มเทกายทุ่มเทใจให้กับบางสิ่งบางอย่างจนละเลยคุณ มิน่าคุณถึงได้ไพ่ใบที่สองที่มีความหมายว่า เขาไม่แคร์ไม่แยแสว่าคุณจะเป็นอย่างไร คุณถึงได้น้อยใจคนรักมาก เขาช่างใจร้ายกับคุณเหลือเกิน และไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนว่า ราศีเมถุนไม่ไหวแล้วที่ต้องมารองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดคนรัก คุณตกที่นั่งเป็นพ่อพระแม่พระ จนทุกวันนี้คุณขายความเป็นตัวตนให้กับคนรักจนหมดสิ้นแล้ว แต่ไหนแต่ไรมาคุณไม่เคยยอมใครเลย แต่ในวันนี้คุณกลับต้องมาก้มหัวให้กับคนคนนี้ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างจนวันนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ จึงทำให้คุณรู้สึกว่าเขากอบโกยผลประโยชน์จากคุณมากพอแล้ว ในวันนี้ราศีเมถุนคงอ่อนล้าเหนื่อยแรง กับการเป็นพ่อพระแม่พระแล้วนะคะ คุณจึงถามใจตัวเองว่าคุณจะทนไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าในวันนี้พอแล้ว เลิกแล้วไม่อยู่ในบทบาทเป็นพ่อพระแม่พระให้กับเขาอีกแล้ว เพราะทำไปก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น ถือได้ว่าคุณมีบุญคุณกับเขามากมาย เขาควรสำนึกในบุญคุณคุณได้แล้ว และสุดท้ายราศีเมถุนคะ คุณก็เฝ้าคิดถามตัวเอง ปรึกษากับตัวเองอยู่ทุกวันทุกวัน แต่ทางกายภาพคุณก็ยังคงดูแลเขาเหมือนเดิมค่ะ ทั้งที่ในใจของคุณ อยากจะหนีไปให้พ้นพ้น ไม่อยากติดบ่วง ไม่อยากติดพันธนาการ รักเล่ห์เสน่หากับเขาอีกแล้วค่ะ แม้ว่าคุณคิดจะไปจากเขา คุณก็ไม่เคยไปจากเขาได้สักทีค่ะ และยอมให้เขาแสดงพฤติกรรมดักไซด้านมืด ข่มเหงทำร้ายจิตใจต่อไป เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน คุณมีสติสัมปชัญญะนะคะ แต่คุณแพ้ใจตัวเอง อาจเป็นเพราะว่าคุณได้ไปล่วงรู้ถึงความเป็นตัวตนของคนรักในบางเรื่อง คือชีวิตเขามีปม ซึ่งปมชีวิตของเขามันก็คือปมด้อยของเขานั่นเองค่ะ ใจคุณทั้งรักและสงสารเขา คุณอยากอยู่เคียงข้างเขาเพื่อรักษาเยียวยา ปมในใจเขาให้หายสนิท แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณทำไปมันไร้ค่า ทุกวันนี้ความดีของคุณก็ไม่เห็นจะแก้ไขปมด้อยเขาได้ มิหนำซ้ำเขายังให้คุณเป็นฝ่ายรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดเขาอีกด้วย คุณจึงเฝ้าถามตัวเองว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิต โชคชะตาฟ้าลิขิต มัดมือชกให้ชาวราศีเมถุนเลือกเดิน ระหว่างสองเส้นทางนี้ เส้นทางแรก ตัดใจหันหลังให้แล้วเดินจากเขาไป ส่วนเส้นทางที่สอง ใจคุณทั้งรักและสงสาร โดยบอกตัวเองว่าต้องยอมรับและทนกับพฤติกรรม dark side ด้านมืดเขาให้ได้ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไป แต่เวลานี้ราศีเมถุน คุณขอเวลาในการตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางไหนค่ะ เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ ชาวราศีเมถุน เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีเมถุน ในเดือนพฤษภาคมนี้ว่า อาจารย์ก็ลุ้นไปกับชาวราศีเมถุนด้วย เรามาดูกันนะคะ ว่าเทพคิวปิดจะแนะนำชาวราศีเมถุนอย่างไรบ้าง คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะฮันนีมูน โอ้ย ชาวราศีเมถุน คงย้อนถามอาจารย์ว่า โอ้โห เขาร้ายขนาดนี้ ทำไมเทพคิวปิดยังผลักไสให้คุณยอมเขาอยู่นั่นแหละ ทำไมเทพคิวปิดไม่สงสารหัวใจคุณบ้าง ทุกวันนี้หัวใจชาวราศีเมถุนอาจบอบช้ำมากแล้ว และคุณก็อยากหนีเขาไปให้พ้นๆ แต่มันหนีจากกันไม่ได้สักที เทพคิวปิดบอกชาวราศีเมถุนว่า หากโชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้ชาวราศีเมถุนได้เจอคนรักที่มีพฤติกรรม เป็นคนที่มีจิตเชิงซ้อน ทางด้านจิตวิทยาหมายถึงคนที่มีความคิดซับซ้อน ทำอะไรเขาไม่เคยคิดเพียงแค่ชั้นเดียว หากว่าคุณถามว่าในเมื่อว่าคุณเป็นคนใกล้ชิด แล้วทำไมเขายังมีจิตเชิงซ้อนกับคุณ ก็เพราะว่าปมในใจของเขา มันควบคุมเขาแบบอัตโนมัติให้เขาปกป้องตัวเอง ไม่เคยไว้ใจใครเลย แม้กระทั่งคนใกล้ชิด จนกลายเป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไร เขาคิดซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปหมด เพื่อไม่ให้ใครได้รู้ทันเขาว่าเขาคิดอะไร และการที่เขาแสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดกับคุณ มันเป็นการปกป้องตัวเอง ไม่สามารถอ่านเขาหรือตัดสินเขาด้วยการมองเพียงแค่ผิวเผิน คุณอย่าได้ตัดสินคนรักเพียงแค่การมองเขาอย่างผิวเผิน ถ้าคุณต้องการรู้ความต้องการของเขาจริงๆ คุณต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาหรือใกล้ชิดเขาให้มากๆ แล้วสังเกตพฤติกรรมเขาอย่างละเอียด เอาล่ะชาวราศีเมถุน ให้คุณใคร่ควรคิดพิจารณาก่อน ลองดูเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขามีค่ากับคุณมากมายแค่ไหน และให้ถามใจตัวเองว่าคุณจะทนพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดเขาได้ไหม หากว่าคุณทนไม่ได้ ก็หันหลังให้เขา และจบสิ้นสุดความสัมพันธ์คะ ต้องให้อำนาจการตัดสินใจกับชาวราศีเมถุนนะคะ คุณมีอำนาจและมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกเส้นทางรักด้วยตัวเองค่ะ คุณจะมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเข้าใจและเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ